สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่ทิพย์มาอัปเดตรั้วบ้านเนาะจ้ะเนาะใกล้จะแล้วแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าหังบ่ทันได้ 100%แต่ว่าใกล้แล้วจ้ะแม่ทิพย์สิมาพาอัปเดตให้มึงจ้ะนี่เนาะจ้ะพี่น้องก็สิพามึงเนี่ยว่าเหลือหม่องใดนะจ้ะเนี่ยเดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึงคักๆจ้ะแล้วแม่ทิพย์ก็พาออกข้างนอกกันจ้ะปิดประตูไว้เหมือนเดิมนี่จ้ะที่เหลือนี่จ้ะเหลืออยู่สองเสานี่ก็แล้วเลยจ้ะพี่น้องนี่มองที่เหลือเด้อจ้ะมึงติละจ้ะฮอยแตกมึงจ้ะพี่น้องต้นนี้เสาประตูหน้าบ้านนะจ้ะพูดนะฮอยแตกไหมจ้ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเห็นหรือเปล่าพูดนะฮอยแตกเด้อจ้ะพูดนะมื้อสิได้บอกเพิ่นซ่อมเพราะว่าเพิ่นเพิ่งเฮ็ดแล้วมื้อนี้แม่จ้ะมึงจังสิพี่น้อง ปูนเดี๋ยวก็สิได้มาเคลียร์ออกเนี่ยเพิ่นเหลือแค่นี้แหละจ้ะพี่น้องเห็นบ่เหลืออยู่แค่สองเสาบัดนี้ก็เฮ็ดฟุตบาทจ้ะฟุตบาทนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นจะไอ้นั่นให้แม่ทิพย์หรือเปล่าแบบเฮ็ดฉาบแม่จ้ะพี่น้องมันต้องฉาบแม่ทิพย์ว่าเหลือตัวนี้แหละจ้ะเหลือฟุตบาทตัวนี้ก็เหลือแค่สองอันสองเสาก็ข้างบนเหลือน้อยหนึ่งจ้ะนี่ตัวนี้ฟุตบาทก็สิเหลือฟุตบาทเนาะจ้ะเนาะหันมาทางพี่แม่ทิพย์พามึงทางพี่เนี่ยเสานี่ก็แล้วแล้ววันนี้เหลือต้นนี้ก็สิได้ฉาบอยู่เด้อรอยแตกลายงาเต็มเลยจ้ะพี่น้องนี่พูดนะรอยแตกลายงาเต็มเลยสิได้แก้ไขอยู่จ้ะนี่คือกันจะสิได้แก้ไขเป็นรอยแตกลายงาเต็มเลยจ้ะนี่กับฟุตบาทฟุตบาทนี่ล่ะเจ้าต้นเหลืออยู่ตอนนี้ก็สิเหลือฟุตบาทจ้ะเหลืออยู่บ่กี่เสาอีกจักบ่กี่มื้อก็คือสิแล้วจ้ะนี่เห็นบ่จ้ะทางตัวนี้เป็นประตูน้อยเข้าข้างในจ้ะนี่ก็จะประมาณนี้จ้ะพี่น้องช่วงพวกนี้เป็นช่วงหน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะนี่เขายังเสียฟุตบาทนี่แหละตัวสิได้เฮ็ดต่อฟุตบาทนี่แม่ทิพย์ก็สิแบบว่าสิได้ขนดินออกเด้อจ้ะนี่เพราะว่าดินนี่แม่ทิพย์สิเดี๋ยวเอาออกสิเอาไอ้หินมาใส่แม่จ้ะหินลูกรังมาใส่เนี่ยจ้ะมันนี่ก็ตัวประตูเห็นบ่จ้ะประตูที่เพิ่นสิได้เฮ็ดแม่จ้ะพี่น้องประตูตัวนี้ข้างล่างอะจ้ะเพิ่นสิได้เทปูนตรงนี้ก็เทอิฐแม่จ้ะพี่น้องคิดว่านะสิเฮ็ดให้บ่จังถามมึงไปเรื่อยๆจ้ะนี่จ้ะประตูก็เลาะมึงก่อนจักหน่อย นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะ มึงติจ้ะ รอยแตกลายงาเต็มไปหมดเลย พุ้นน่ะ มื้ออื่นสิได้ตรวจสอบอย่างคักเลยจ้ะพี่น้อง นี่ ให้เพิ่นเฮ็ดตรวจสอบแล้วก็ให้เพิ่นแก้แหมจ้ะ ข้างบน จั่งซั้นจ้ะพี่น้อง ม้วนนี่ เห็นบ่จ้ะ ไอ้นั่น ท่อประปา สิได้เคลียร์ออก เพราะว่าเอาดิน สิเอาไอ้หินมาใส่ สิเคลียร์ดินออก เอาหินมาใส่ เพราะว่าถ้าใส่ดินเข้าไป มันก็สิได้ตัดหญ้าคือเก่านะ ก็สิเอาพลาสติกลง แล้วก็สิเอาหินมาถมแหมจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสิบ่ให้มันได้ตัดหญ้านะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ใหญ่เติบอยู่เด้อจ้ะนี่ นี่จ้ะ พามึงไปเรื่อยๆ เนี่ย พามึงไปเรื่อยๆ จ้ะ มึงว่าเป็นฮอยแตกลายงาหรือเปล่าค่ะ เป็นก็สิได้มาร์ก แล้วให้เขาซ่อมแหมจ้ะพี่น้อง เนี่ย จั่งซี้ ก็เลาะมึง เพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่าให้เลาะมึง เจ้าของ ผู้เพิ่นเฮ็ดน่ะจ้ะ เพิ่นบอกว่าให้เลาะมึง ว่าซั่นว่า ถ้าแตกก็บอก ว่าซั่น เนี่ยจ้ะพี่น้อง พามึงก็ฮอดนี่เนาะจ้ะเนาะ ต้นนี้ก็ยังเห็นอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ยเป็นรอยแตกลายงาเต็มอยู่นี่จ้ะ สิได้ให้เพิ่นซ่อมเพิ่นหยัง นี่ ก็ประมาณนี้เลยจ้ะ นี่ตัวเพิ่นเฮ็ดทีหลังหมู่ เพิ่นฉาบทีหลังหมู่เลยเด้อจ้ะตัวนี้ นี่ก็ประมาณนี้ ตัวเพิ่นฉาบทีหลังหมู่ ผัดฉาบทีหลังหมู่ผัดรู้สึกว่าไคอยู่จ้ะพี่น้อง บ่คือม้วนฉาบก่อนแหมจ้ะ เป็นอันว่าแล้วแหละจ้ะนี่ ทางนี้แล้วแล้ว เห็นบ่ แล้วเลยจ้ะ เหลือแต่หน้าบ้านหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง เหลือหน้าบ้านหน่อยหนึ่งแล้วก็เก็บงานทำความสะอาดจ้ะ ก็สิได้ทำความสะอาดออก ตัวนี้ยังเป็นฮอยอยู่เด้จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ยังเป็นฮอยอยู่ เป็นฮอยบ่ที่เพิ่นอันนี้ไว้ ก็ถ้ามึงอีกรอบกันจ้ะ มื้อนี้แม่ทิพย์ก็พามึงส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแม่ทิพย์สิพามึงใหม่ ถ้าแล้วจริงๆ จังๆ แล้วแม่ทิพย์สิพามึงใหม่จ้ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ทิพย์ลืมพามึงตัวนี้ ลืมพามึงตัวนี้จ้ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นไอ้นั่นจ้ะ เป็นไอ้ตู้จดหมายแม่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ เป็นตู้จดหมายให้เพิ่นใส่แบบว่าใส่แบบตายตกตายเลยแม่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ใส่แบบตายเลย ปิดกั้นเลยจ้ะ ให้อยู่ในนี้เลยจ้ะ เป็นหม่องเปิดก็อยู่ในนี้นะจ้ะพี่น้อง เนี่ย เป็นตู้ใส่จดหมาย ใส่ไว้จั่งซี้ก่อนจ้ะ เพราะว่าเอาไอ้ถุงคลุม เพราะว่าย้านมันเลอะ มันเปื้อนคักนะ แม่ทิพย์ก็เลยถุงคลุมใส่แบบว่าคนละครึ่งแม่จ้ะพี่น้อง ใส่คนละครึ่งไว้ ข้างนอกกับข้างในจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เนี่ยตัวข้างในก็ใส่จั่งซี้ เอาถุงครอบไว้เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแบบว่า ย้านมันเปื้อนปูนแฮงแหมจ้ะ ก็ให้เปื้อน ก็ให้เปื้อนเล็กๆน้อยๆนะ นี่ นี่ ก็ใส่แบบตาย ปิดตายจ้ะ เนี่ยจ้ะ กล่องจดหมายนี่จ้ะพี่น้อง ปิดตายเลย นี่ใส่จั่งซี้เลย โอ้ย แม่ทิพย์มักเด้อนี่ <laughs> มันสิแปลกหมู่อยู่จ้ะพี่น้อง แปลกหมู่ บ่ใครมีจั่งซี้นะ เห็นบ่จ้ะ เนี่ยจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า